คำทำนายและพยากรณ์ ท่านใดฝันเห็นม้ามังกร หรือม้านิลมังกร ทำนายได้ว่า ท่านจะมีอำนาจวาสนา มียศ มีเกียรติ มีตำแหน่ง มีศักดิ์ศรี มีชื่อเสียง สังคมจะนับหน้าถือตาท่าน ลาภเข้ามามากมาย มีเกณฑ์ที่จะถูกหวย เลขเสี่ยงนำโชค ศูนย์ สี่ เก้า ฝันนี้เป็นฝันดีมากนะครับ ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของท่านนั่นเองครับ ในตำรากล่าวไว้ดังเช่นนี้ ยังมีคำทำนายอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ